เฮ้ยแพงนะเนี่ยดูดิเป็นโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในช่อง DOROFIN นะครับวันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับก็ วันนี้เรามาเล่น Roblox กันนะครับในแบบที่มีชื่อว่า YouTuber Life นะครับผมซึ่งผมเห็นเขาเล่นกันหลายคนแล้วแหละก็อยากมาลองมาเล่นดู ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มีปุ่ม play แล้วก็เครดิตใช่ไหมอ่ะลองกดเครดิตก่อน อ๋อเป็น owner แล้วก็ scripter model อ๋อเป็นรายชื่อแอดมินน่าจะแอดมินแหละโอเคไปกด play กันเนี่ย แบบก็สวยงามดี อะไรเนี่ยมีค่าหิวค่าพลังงานเหรอแล้วก็ ฮะ รูปยิ้มเหรอ เอาไปทำไมเนี่ยค่าความสุขกันเหรอ ก็ข้างๆเนี่ยจะมี เป็น shop เป็นอะไรเนี่ย award แล้วก็บิวอัปเกรดเหรอลองดูก่อน shop เนี่ยเอ้ย ร้าน game pass นี่ว่า ขายของเต็มเลย เอาเป็นว่า ช่างมันไม่มี Robux โอเคต่อมาไปที่ น่าจะเป็นของรางวัลมั้งก็ โอ้ เป็นเหมือน buff ใช่เป็นรางวัล buff พวก buff นั่นแหละ มันก็เป็นอะไรอะบิวเนี่ยบิวอ๋อต้อง warp ด้วย อ๋อ มาที่ห้องเราโอเคเหมือนเป็นการแบบ อัปเกรดห้องเฮ้ยเพิ่มของในห้องแล้วเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจ โอเค เรามาดูที่อัปเกรดกันก่อนอัปเกรดเนี่ยมีอะไรเนี่ยเหมือน จะทำอะไรไม่ได้เหมือนเป็นแบบข้อมูลโอเคช่างมัน ไม่อ่านอยู่แล้ว มีฟันเฟืองตรงนี้เป็นการตั้งค่าอ๋อเอ้ยลืมเปิดเสียงเกมเนี่ย โอเค อันนี้เป็นตู้เกมใช่ไหมตู้เกมอะเล่นยังไงอะ ฮะไม่ต้องเล่นเหรอ คือกดไว้เพื่อเพิ่มค่าความสุขแค่นั้นนะ เล่นคลายเครียดอะไรเงี้ยหรอเฮ้ยใช้ได้นะ แล้วก็มีเตียงนอนเตียงนอนเป็นอ๋อไอพวกนี้คือพวกแบบชาร์จพลังงานเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค อ๋อออกไงเนี่ยโอเคกด spacebar เพื่อออกมา มีรูปพิซซ่าตรงนี้น่าจะเป็น ฮะขายอาหารหนู เติมหลอดอาหารแน่เลยทุกคน ลองซื้อมาก่อนสักนิดสักนิด กินน้ำเฮ้ยอ๋อเพิ่มนิดเดียวเอง
Nope.
อ่ะลองแบบ อ๋อนี่ไงมีตังมีค่า YouTube นี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้แล้วก็มีเพชรมีรูปเงินอ่ะลองแบบเรารวยละเราซื้อแบบแอปเปิลกินเลยอะไรเงี้ย ดูสิเพิ่มเท่าไหร่ก็ยังไม่เต็มนะอ่ะอีกสักครั้งไป รอบนี้เป็นหนุ่มแล้วกันนะ <laughs> ก็ยังไม่เต็มอ่ะงั้นลองแบบซื้อน้ำเปล่ามาน้ำเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมอ่านทุกคนเนี่ยมันบอกเนี่ยบวกเท่าไหร่เนี่ย มันก็บอกอยู่นี่หว่า อันนี้เป็นโต๊ะคอมเป็นใช้ stream แน่เลยใช่ไหมแบบเป็นทำคลิป ปลดล็อกได้ก็ต้องใช้ผู้ติดตามอ๋อ ผู้ติดตามน่าจะเป็นไอ้รูป YouTube ตรงนี้แน่เลยทุกคนเนี่ยนั่นแหละมาเราดู ทำไงเนี่ยนี่คือ Channel เราแล้วก็มี delete mean comment โอเค น่าจะให้ลบแบบคอมเมนต์สี แดงใช่ใช่ใช่โอเคมา The Mo อะไรเนี่ยเกม The Moderator เหรอ2ด้วยโอเค ไหนไหมโอ้โห ให้กดปุ่มใช่ไหมเนี่ยหน้าเราอะมีกล้องด้วย เฮ้ย อ๋อทุกคนมันเอาเมาส์คลิกได้ เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย เจ๋งเลยเจ๋งเลย ตัดคลิปเหรอ <laughs> อย่างนี้เลยเหรออุ้ย ยังไม่ค่อยดีว่ะทุกคนอุ้ย80เอง ไม่96ระดับโคตรตึง อัปโหลดคลิปเสร็จแล้วเฮ้ยอัปโหลดโอเค เจ๋งมันทุกคนผมเป็นยูทูบเบอร์แล้ว อัปโหลดคลิปอยู่ด้วย DOROFIN ยูทูบเบอร์ <laughs> จำลองการเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มา cast ใน YouTube เยี่ยมเลย ไหนเราดูสิ ครบ 100% แล้ว อ๋อมันจะได้แบบอะไรเนี่ยได้ยอดวิวแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็เงินเพิ่มเข้ามาเฮ้ย เจ๋ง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  เฮ้ยคนดูเท่าไหร่เนี่ยคนดู500เลยเหรอครั้งแรกใน500เลย เฮ้ย สุดยอดนะครับ รู้สึกว่าไอเกมเนี่ยมันจะมี ร้านค้าด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ยโฟนเนี่ยอ๋อมันทำอะไรได้ ฮะ ข้ามไปเลยไม่อ่านอยู่แล้ว อ๋อ คุยไม่ได้อะไรเลย ต้องพูดมีผู้ติดตามด้วยโอ้โหโทรศัพท์อะไรวะเนี่ย ซื้อยังไงล่ะเนี่ย หืม อะไรเลย อ๋อซื้อไม่เป็นด้วย ต้องใส่ผมต้องอ่าน ซื้อไปไหนเอาละช่างมันเราข้ามไปก่อนเรามาที่ส่วนนี้ดีกว่า เหมือนจะมีให้อัปเกรดด้วยนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย Intermission เหรอคืออะไรวะเนี่ย มีพวก World Coming Soon อ๋อน่าจะมีโลกอื่นด้วยเฮ้ยเกินไป ไป Verify ฮะ Free Boat ทำอะไรเนี่ย เคลม ฮะเหมือนเป็นพวกปั๊บพวกของฟรีมั้งใช่แหละ มีร้านอัปเกรดอัปเกรดอะไร มีของให้ซื้อพวกจอ แล้วก็ CPU เฮ้ย CPU เฮ้ยอะไรเนี่ย CPU ไดโนเสาร์เหรอ เอานี่คืออะไรเนี่ยไม่มีของขายเหรอว่างกระโดดขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะ มีอะไรกันอยู่แน่เลย โอเค ก็มีอะไรเนี่ยคีย์บอร์ดเฮ้ยแพงนะเนี่ยดูดิเป็นโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แพงแพงจัดอะ คอมอะไรเป็นล้าน <laughs> อันนี้ของฟรี1ดาว อ๋อ มีเป็นดาวด้วยทุกคน อ่ะฮะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์ เมาส์ อ๋อ มีไมค์ด้วย มีอะไรเนี่ย กล้อง อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลย เฮ้ย ตังค์ไม่มีนี่หว่า ซื้อได้ไงเนี่ย เราควรจะซื้ออะไรก่อนอ่ะ ถ้าดีที่สุดก็ควรจะแบบมีคุณภาพเสียงดีๆใช่ไหม เอาเป็นไมค์ก่อนอ่ะ ไมค์เลเวล2 โอเค แล้วมีไมค์เลเวล2ละ อัปเกรดของไง เผื่อคนดูจะเยอะขึ้น เพราะว่าเราแบบคุณภาพดีไง คลิปคุณภาพดี อันนี้ home อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย ฮะ ฮะ อ๋อ ซื้อบ้านเหรอทุกคน เฮ้ย มีอัปเกรดบ้านแล้วเนี่ย ไป stream เกมกันต่อ เฮ้ย อัปเกรดใหม่ให้เองด้วยนี่ แบบไม่ต้องเปลี่ยน เออ เจ๋ง มากดรัวๆมา โอเค อะไรเนี่ย น่าจะแปลว่าสุดยอดมาก เฮ้ย เรากดเร็วไง <laughs> ไม่ค่อยแม่นว่ะทุกคน ได้แค่80อะ โอ้โห ครั้งนี้ เฮ้ย 82 ก็ดี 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 91 เอ้า เยี่ยม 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 อ่ะฮะ อัพโหลดเลย ไอเกมเนี่ยมันอัพโหลดไวมากเลยนะทุกคน แบบอัพโหลดโคตรไวอะในชีวิตจริงนะแบบนั่งตัดต่อ นั่งแบบ นั่งอัพโหลดอะ เป็นชั่วโมง เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ดูเลยทุกคนว่ามันแบบ ยังไม่ดูเลยนะ ว่ามันได้เท่าไหร่อะ อ่ะ ลองอีกครั้งไป ไป อีกสักครั้งไป ครั้งที่3ไป เกมเดิมว่ะ แบบรอพัฒนาเกมอื่นอะไรเงี้ย มาครั้งนี้กดแบบ รัวๆ Night Walk งานดีอยู่แล้ว เฮ้ย 75เองเหรอ โอ้โห ตัดแย่นะเนี่ย ตัดแย่นะเนี่ย โห 87 ขอตึงๆ ขอตึงๆ ยังไม่ถึง 90 เลยอ่ะ เกินไป เกินไป มาอัพโหลดคลิปกันอีกครั้ง ระหว่างที่ผมไม่ได้อัดอยู่เมื่อกี้อ่ะ เหมือนเห็นแบบมีคนเข้ามาในบ้านเราได้ด้วยนะทุกคน เหมือนแบบ เฮ้ย คนอื่นเข้ามาในบ้านเราได้ไงอ่ะ หรือว่าบั๊ก ไม่แน่ใจอันนี้ มา นอนเพิ่มค่าความสบายจะได้ไม่แรงไปทำงานอะไรเงี้ย มา เพิ่มค่าความสุขได้ เราต้องเล่นเกม happy กันหน่อย เอาจริงๆคุณก็ stream มันไม่ใช่การเล่นเกมหรือวะ <laughs> นะเพิ่มค่าความสุข เพิ่มไป เฮ้ย เมื่อกี้ได้ตังค์แล้วทุกคน เยี่ยมเลย รู้สึกว่าจะได้มากกว่าเดิมนะ สงสัยเราเปลี่ยนใหม่มั้ง ตอนนี้เราขาดค่าความหิวอยู่ 30 เฮ้ย 35% เรากินอะไรอ่ะ กิน นี่แพนเค้ก อิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลาเลย ตึงๆ อ๋อ ตังค์หมด ตังค์หมด โอ้ มีซื้อตังค์แล้วเนี่ย 10 Robux ได้ 1,000 โอ้ ค่อนข้างแพง งั้นเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้นี่หว่า เออ <laughs> เราทำอะไรไม่ได้เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่าเรามีแบบคนดูแบบเป็น 3,000 เลยนะเฮ้ย stream 3 ครั้งอ่ะคนดู 3,000 อ่ะ โคตรตึง <laughs> เวอร์มากเวอร์มาก โอเคตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 2,000 แล้วก็อยากซื้ออะไรได้สักอย่างกันอ่ะแบบเป็นซื้อแบบ CPU แรงๆไม่คอมแรงๆอะไรเงี้ย 1,000 เหรอไป เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตจาก1ดาวมันเป็น4ดาวเลยว่ะทุกคน เฮ้ยขนาดนั้นเลยอยู่ อ่ะเมื่อกี้เรามี ไมค์แรงๆละแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวไมค์ดีๆดิเออไมค์ดีๆละแล้วก็มีแบบ CPU ดีๆก็ต้องมีแบบ มีจอดีๆเปล่าแบบคนจะได้แบบดูชัดๆอะไรเงี้ย ที่มันเป็น3ดาวนะมันยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะลองเมาส์ดูเมาส์โอ้เมาส์500ว่ะ ก็อ่ะฟาร์มต่อยาวๆครับทุกคน นั่งลบคอมเมนต์กันทุกแล้วก็มาโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าแย่ๆเลยอัดให้มันแย่ๆเลยเอาแบบ แย่ๆกดช้าๆไปเลยอะไรเงี้ย อ่ะกด1ครั้งรอนานๆเลย แบบเอาให้แย่อะทำคลิปให้แย่ที่สุดอะ ถ้าแย่ได้แบบคลิปกากๆอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคน มาลองดูกันแบบนั่งกดเรื่อยๆจนครบอะเดี๋ยวกดเรื่อยๆให้ละ เออรอให้มันหายก่อนหายก่อนค่อยกดเออหายก่อนหายก่อนค่อยกดนั่นแหละ เออ <laughs> คลิปอะไรเนี่ยคลิปน่าจะไม่ดีแน่เลยอ่ะตัดแบบตัดให้แบบเละสุดไปเลยอ่ะ 30% นะเอาให้แย่เอาให้แย่ เอาให้แย่เออ 30% ขอแย่ๆขอแย่ๆ ขอแย่ๆ <laughs> แดงแจ๋ทุกคน อันนี้มีอะไรเนี่ย อัดได้40 edit ได้37โอ้โห แย่สุดๆไปเลย เรามาลองดูกันนะว่าเราทำแย่ๆแล้วจะได้แบบ ได้ ยอดวิวผู้ติดตามแล้วก็เงินเท่าไหร่นะเออ มารออัปโหลดสักครู่ ไหน เฮ้ยมันเกินพันอยู่นะ เอามันก็เยอะนี่หว่า ได้เท่าไหร่ 2,500เหรอ ก็ไม่มันก็ลดลงมาครึ่งนึงจากที่ได้แบบเยอะๆเพราะว่าก่อนที่ผมเคยได้เป็น 5,000 เออใช่แล้วก็จะมีแจ้งเตือน มันแจ้งเตือนในเพื่อนเวลาเพื่อนได้ของด้วยแล้วเนี่ย มีแบบคอมพังด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ยคอมพังต้องซ่อมเองเหรอ ลากสายไฟอะไรงี้ โอ้ผมเป็นช่างไฟแล้วจำลองการเป็นช่างไฟ simulator อ่ะต่อไฟไป ลากสายอ้อก็ซ่อมไม่ยาก โอเคทุกคนรอบนี้เราจะแบบว่าเปลี่ยนเกมได้แล้วเฮ้ยคนดู 13K เลยเหรอ 10,000 คนแล้วเนี่ยโอ้โหคนติดตามรอบเดียวเกือบ 3,000 โอเคตอนนี้มีผู้ติดตาม 10,000 คนนะครับทุกคนเราจะลองแบบเปลี่ยนเกมเล่นดูเราเป็นเกมแบบ อะไรเนี่ย Cop and Robber เกมอะไรอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะลองดูเราจะมาเล่นเกมใหม่กันนะครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างคนจะดูเยอะกันหรือเปล่าเออใช่คนจะดูเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นไหมอะไรเงี้ย อ๋อ ดูจากรูปภาพได้แบบเกียร์ตำรวจจับโจรได้เลยทุกคน ตำรวจไล่จับโจร simulator อ่ะ มาลองดูกัน ว่าฮะ มีอะไรสีม่วงๆเนี่ยอะไรอยู่ที่ตัวผมเนี่ย อะไรเลยอันนี้ไม่รู้จริงเนี่ยหิวเหรออ่ะลองซื้ออาหารกิน เฮ้ยทุกคนเฮ้ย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  เฮ้ยขึ้นครั้งเดียวเป็นแบบ คนดูหลักแสนเลยเหรอเกินไปเปล่า ผู้ติดตามหลักพันแบบ 8,000 แล้วก็เฮ้ยได้เงินครั้งละ 7,000 เลยเหรอ ขนาดนั้นเลย <laughs> เยอะเนี่ยแล้วไอ้เมื่อกี้อะเอฟเฟกต์ม่วงๆคืออะไรเนี่ยหิวใช่ไหม น่าจะหิวแหละอ่ะไปเติมพลังงานกัน เดี๋ยวเราจะเอาตังค์นี้เป็นหมื่นเนี่ย <laughs> ไปเผาผลาญกัน ได้เวลาใช้เงินกันแล้วทุกคนแบบใช้ให้เกลี้ยงจนแบบเป็นคนจนอะไรเงี้ย ก็อ่ะ มา เติมพลังงานกันก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อกัน มาถึงร้านคอมละ เรายังไม่ได้ซื้อไป2อย่างก็คือเมาส์ใช่ไหมตอนนี้แบบยูทูบเบอร์สุดเจ๋งแล้วตึงๆแล้วก็ต้องซื้อ ของดีๆอะไรเงี้ยเลเวล3เลยแบบเมาส์กด macro แบบล็อกหัวคมๆกับคีย์บอร์ด โหราคาค่อนข้างร้อนแรงอยู่เนี่ย เอาเป็น อ่ะ โนโวไปก่อน เรียกลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ต่อมาที่เราต้องซื้อก็อ่ะเป็นกล้องกันอัพกล้องยังไม่ได้อัพกล้องเลยกล้องแบบต้องชัดๆดิระดับนี้แล้วยูทูบเบอร์ดัง ไม่เลยอันนี้4ดาวไหม รับรองว่าต้องหล่อเท่ขึ้นแน่ๆแบบยูทูบเบอร์ดังๆแบบ DOROFIN อะไรเงี้ยก็ต้องแบบ อุปกรณ์ดีๆถ้าเรื่องธรรมดา <laughs> ขี้โม้อีก มาเรามาลอง stream เกมกันดูอ้าวมีลบคอมเมนต์ด้วยลบคอมเมนต์แย่ๆลบทิ้งไปซะ อ่ะเกมใหม่ที่เราเพิ่งได้มา combo กันดูสิ ว่าจะได้สัก เท่าไหร่ กับอุปกรณ์ใหม่คุณภาพดี ตัดคมๆไป80ก็ไม่ได้แย่ เออ90นี่แหละดี <laughs> 70ตัดแย่สุดไปเลย ตัดได้ 87% แต่ก็อัดคลิปเนี่ยอัดคลิปดีนะทุกคนถือว่าอัดคลิปมาค่อนข้างโอเคเลย มาลองดูกันว่าจะได้สัก กี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรร้อนๆละกี่ผู้ติดตามแล้วกี่วิวแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่เออถูกแล้วถูกแล้ว อ่ะอัพโหลดเสร็จแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าอัพโหลดเร็วขึ้นด้วยนะครับใช่เปลี่ยน CPU แบบอัพโหลดเร็ว อัพโหลดลงแบบ1วิ <laughs> 1วิเสร็จอะไรเงี้ย คนดู 30,000 โอ้โห เวอร์นะเนี่ยเวอร์เวอร์เวอร์ ก็ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแบบ ได้อัปเกรดคอมอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆในเกมเนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็มีตังค์ครับ มีผู้ติดตามอยู่25,000 คนเลยนะเล่นแป๊บเดียว โอเวอร์แล้วก็มีแบบ ตังค์ 10,000แล้วก็เพชร150ประมาณนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ถ้า คนชอบดูเยอะก็เดี๋ยวมาทำ EP 2 ให้นะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ด้วยนะครับผมหรือใครอยากให้ผมเล่นแบบ Roblox map อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละจ้า